แห่หวง กามินชาลี หลังมีคนปล่อยข่าว ล่าสุดเป็นแบบนี้แล้ว ก็ทำเอาชาวด้อมออกอาการเป็นห่วงเป็นใยคู่จิ้นคู่ดัง แน็กชาลีและจีกามินไปตามๆกัน หลังจากที่เมื่อวันก่อนไม่เห็นมาไลฟ์สดพูดคุยกับเพื่อนๆเหมือนเคย จนมีคนออกมาปล่อยข่าวว่าเป็นเพราะทั้งคู่ไม่สบายโดยอ้างว่าผู้จัดการส่วนตัวออกมาบอกว่าน้องทั้งสองคนไม่สบายในส่วนของชาลีพักผ่อนไม่เพียงพอต้องการพักผ่อน ส่วนกามินได้รับการรักษาและฉีดยาเรียบร้อยแล้ว และเมื่อข้อความดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนคลับมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก แต่ล่าสุดเพจ เราคือด้อมกามินและแน็กชาลีได้แจ้งข่าวว่าทั้งคู่ไม่ได้ไม่สบายตามข่าวลือแต่อย่างใด แฟนๆหายห่วงได้เลยค่ะหากไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวลือก็ดีใจด้วยค่ะ ขอให้ทั้งสองคนพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ